ย้อนกลับไปดูป้ายลุงป้อมที่จังหวัดนครปฐมอีกสักครั้งไหมครับ
อ๋อป้ายใหญ่ๆเหรอ
เราเอาป้ายลุงป้อมขึ้นจอตั้งแต่เมื่อวานเห็นไหม ชาวอำเภอนครชัยศรียินดีต้อนรับพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกและคณะตรวจราชการและติดตามการดำเนินโครงการทรัพยากรด้านน้ำด้วยความยินดียิ่งพุธที่1
เห็นไหม
กุมภาพันธ์
มาตรวจราชการ
ลงชื่อหน่วยงานอะไรก็ว่ากันไป
ตรวจราชการ
ป้ายเบลเลอร์มันยาวเท่ากับตึกแถวสัก6 คูหา
18เมตร
ข้อความเด่นรูปหน้าหล่อๆของลุงป้อมก็เด่นด้วย
ค่ะ
ทีนี้เมื่อวานเราก็สะกิดไปนะ ไอ้ป้ายเนี่ยมันจะล่อให้ฟ้ามันผ่าไอ้ป้ายอย่างเนี้ยมันล่อเป้า จะล่อให้ทัวร์มันมาลงที่ลุงป้อมแล้วก็มีข่าวชัดเจนแล้วล่ะจะมีคนเอาป้ายนี้ไปยื่นให้กกต.ทำการตรวจสอบผิดกฎกติกามารยาทหรือไม่
ไปร้อง มีคนจะไปร้องใช่มีนักร้องจะไปร้อง
เมื่อวาน เราก็นำเสนอไปตอนเช้าใช่ไหม
ใช่แล้วปรากฏว่า
อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรบอกว่าพอมีการฟ้องประชาชนปั๊บ
วันเดียวกัน
10 โมงเช้าเมื่อวาน
เมื่อวานนี้เลยนะหลังรายการเรา
10 โมงเช้าเมื่อวาน
เทศบาลสั่งให้เอาป้ายลงละ
เทศบาลนครชัยศรีสั่งรื้อป้ายพอตึกแถว6 คูหาออกเลย
ใช่ไอ้ที่เราโชว์อ่ะ
รื้อและป้ายล่อเป้า ธงก็คือจะเซฟลุงป้อม เท่านั้นแหละ
พอฟ้องประชาชนปั๊บหรือปุ๊บเลย
งานดี แต่ป้ายอนุทินยังไม่ยอมรื้อยังไม่ยอมเปลี่ยนนะ
ก็เป็นเรื่องของนโยบาย
โอเค